ถนนชนบทบ้านเรา ยังอยู่ที่หมู่บ้านโคกกลางนะคะ ตำบลโพธิพิสารอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครค่ะ ที่นี่เพิ่นก็อุ้ยการเกษตรนะคะเนาะ คักเอาเด้อเนี่ยค่ะ ไปรษณีย์บ่นั่นโอ้บ่แม่นเว้ย หึ ไปทางใดละบาดนี่ โอ้เฮือนเพิ่นซอกแซกอีหลีนะคะนี่ คนอยู่ก็บ่มีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาดโธ่ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านไว้แล้วก็บ่ได้อยู่เนาะค่ะ ทางซอกแซกอีน้อยนะคะแถวนี้ ตีโค้งอย่างคักเลย อืม เป็นการเกษตรเนาะพี่น้อง หลังนี้ โอ้ย ของกินก็เบิดแล้วพี่น้อง อยู่ตามไร่ตามนานะคะ โอ้โต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ กระแซกกระแซกเพิ่นว่า ไปเรื่อยๆค่ะ โอ้แถวนี้ก็เป็นหมู่บ้านไปเลยเนาะสมพ่อเพิ่นว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีประมาณ100กว่าหลังคาเรือนหลังคาเรือนนะคะ แม่นอีหลีค่ะเพิ่นก็ ย้ายอยู่ตามทุ่งไร่โอ้ยทุ่งนาโอ้ยไก่ ตกใจไก่หมดเลย แต่ว่าร้านค้าเพิ่นมีแค่ที่เดียวนะคะ ที่นี่นะคะ กว้างขวางทีเดียวนะคะ อือหือ โอ้มาดามเมืองโพเคยมาอยู่บ่แถวนี้นะ อ๋อ ชนบทของแท้เลยนะคะนี่ ป๊าดนี่สะอาดสะอ้านเด้อเฮือนเพิ่นนี่ อ๋อเพิ่นแกะสลักนำอีก นี่ทางเข้าเฮือนเพิ่นเนาะ เดินทางตามถนนชนบทค่ะ ม่วนๆกันไป หึ ค่ะ เป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วนะคะบ่ได้น้อยคือแต่ก่อนนะคะ เนี่ยเป็นถนนน้อยๆไปค่ะ ออกโพธิได้บ่น้อบาดนี้ อันนี้ก็เฮ็ดสวนมันนะคะ แต่ว่า แห้งหมดแล้วนะคะ สวนมันนี่ถ้าบ่ได้ดูแลมันก็สิเป็นแนวนี้ค่ะ ผลผลิตก็สิบ่ได้นะคะ ผลผลิตบ้านเฮานี่บ่ปานใดค่ะพี่น้อง ป๊าดน้องไก่ เส้นนี้ทะลุไปทางใดอีกน้อค่ะพี่น้อง หมู่บ้านนี่ก็ คนหลายเติบอยู่นะคะป๊าดเฮือนหลังนี้พี่น้อง เออนะเฮือนหลังใหญ่ๆค่ะ ป๊าดเฮือนหลังใหญ่แฮง บ่มีคนอยู่ค่ะ แดดนี่สุดยอดนะคะนี่ โอ้โห ขนมก็ต้มหมดแล้วนะคะ โอ้ย แดดส่องค่ะ บ้านหลังนี้เมื่อหลังจะมาเยี่ยมเพิ่นนะคะเนาะ ขนมก็ต้มก็เบิดแล้วค่ะ โอ้ยเนาะ บ่มีคนอยู่ค่ะ โอ้ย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  อ๋อ ฮอดได้แล้วล่ะบ้าน โอ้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  ขออภัยหลายๆค่ะ ป้าดทางนี้บ่เคยมาเด้อนี่ ขนมหมดแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งค่ะเฮือน บางทีก็หลงทางคือกันเด้มาดามเมืองโพธิ์นะคะ ไปจนลืมค่ะ ทางซิกแซกนะคะพี่น้อง เอ๊ะออกไปทางใดแน่นี่ อ้าวทางใดเนาะอุ้ยน้องหมา โอ้หมาแม่ลูกอ่อนค่ะ เอาข่อยไปทางใดได้นี่ โอ้หมาแม่ลูกอ่อนแม่ พุ่นน่ะ โอ้เบิดแนว มาดามเมืองโพ ไปทางใดดีนี่ โอ้ยไปทางใดนี่ไปทางนี้บ่ มือหลังจังมาเด้อลูกเด้อ น่าจะไปทางนี้นะคะอันนั้นถนนน้อยๆ น่าจะมาทางนี้นะคะ ไปจะลงหาทางค่ะพี่น้อง น่ะเฮ็ดเฮือนเอาไว้นะคะทุกคน ปลูกพริกสวนครัวนะคะ จื่อได้บ่บาดนี้ ป๊าดเฮือนหลังนั้น สุดยอดเลย น่าจะบ่ค่อยมานะฝั่งนี้นะคะ บ้านหลังนี้ก็ โอ้เนี่ยนี่ทางเข้าบ้านเพิ่น บ่มีคนอยู่นะคะเบิ่ง เพิ่นบ่ได้อยู่เนาะค่ะ โอ้ เนี่ยค่ะ อ๋อ เนาะ เฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยส่วนมากก็ได้ โอ้บ้านหลังนั้นพี่น้อง อยากมีโอกาสเข้าไปเด้เนาะค่ะ แถวนี้เฮ็ดเกษตรกรหลายนะคะ ถนนหนทางบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดทานขายนะคะ ต้นห้างต้นกงค่ะพี่น้อง ทางเข้าบ้านเพิ่นนะคะ สมพรนะคะ แถวนี้ก็บ้านคนอยู่ปลาปลายนะคะหลายค่ะบ้านค่ะ เป็นธรรมชาติแบบดั้งเดิมอีหลีนะคะเบิ่งเด้อค่ะ คนจะอยู่กันปลาปลายนะคะ นี่ผู้ออกมาอยู่บ้าน เขาออกมาอยู่ข้างนอกหลายเติบอยู่นะคะ โอ้นะคะหมู่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะโอ้บ้านคุณเข้าไปข้างในปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปพี่น้องนะโอ้ยอาหารหมาหมดแล้วเห็นน้องหมาพี่น้องข่อยสิฮอดบ้านข่อยบ่นี่ประตูเข้าบ้านอย่างดีนะคะนี่เดินทางต่อไปค่ะ จะน้อยก็ถึงถนนใหญ่แล้ว ตัวความเป็นธรรมชาติที่นี่สุดยอดเลยนะคะ ใส่นอทางเข้าบ้านหลังนี่ นี่ค่ะทางเข้าเพิ่นเนาะโอ้รถผ่านมาหนึ่งคันนะคะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ